ขอน้อม นบกราบ พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ กราบพ่อครูโพธิรักษ์ ที่เคารพยิ่ง ขอน้อมกราบ ท่านอาจารย์หมอเขียวผู้นำจิตวิญญาณของชาวแพทย์ที่ธรรม เจริญธรรม พี่น้องผู้รักษาใฝ่หารักษาความสุขภาพทุกท่าน ทั่วโลก ผมชื่อนายพลศักดิ์ สุขยิ่ง ชื่อทางธรรม นายเพชรแก่นพุทธอายุ 72 ปี ย่างเขา 73 ปีนี้ ประวัติโดยสังเขป เป็นชาว จังหวัดนครพนมแต่เกิดที่ อำเภอพิมายจังหวัดโคราชคุณพ่อเป็นชาวจังหวัดพิษณุโลกคุณแม่เป็นชาวจังหวัดนครพนม คุณพ่อเป็นข้าราชการตัวเล็กๆและได้ย้ายติดตามท่านไปเกือบทุกจังหวัด ในประเทศไทย จากเหนือสู่อีสาน จบการศึกษาที่ มัธยมที่โรงเรียนมุกดาหารเมื่อปี 2509 จากนั้นก็ได้เข้ามาศึกษาต่อ ที่โรงเรียนฐานปืนใหญ่ที่ลพบุรี มารับราชการทหาร เมื่อปี 2511 และได้เดินทางไป ปฏิบัติราชการสงครามที่ประเทศเวียดนามใต้เมื่อปี 2512 ชีวิตตอน ที่เป็นทหารคือเรา ได้เลือกชีวิตตอนนั้น ก็มีความคล้ายๆกับชีวิตลูกผู้ชายได้สมบุกสมบันทุกอย่าง จนกระทั่งได้ไปเห็นสภาพชีวิตในสงครามก็เกิดความสลดหดหู่ว่าตัวเราเองได้ทำบาปอย่างมหันต์ หลังจากนั้นได้กลับมาเมื่อปี 2513 ก็เลยตั้งปณิธานว่าต่อไปนี้ชีวิตนี้จะไม่จับปืนหรือจับอาวุธหรือเข็นฆ่าสิ่งที่มีชีวิตต่อไปก็ได้ลาออกจากราชการทหารกลับ มาที่ประเทศไทยและก็ได้ลาออกเดินทางมาศึกษาต่อที่สหรัฐอเมริกาเมื่อปี 2514 และได้ตั้งถิ่นฐานอยู่ที่นั่นหลังจากจบการศึกษาแล้ว เมื่อปี 2555 ได้ ต้องย้อนกลับไปว่าได้ประกอบอาชีพ เปิด กิจการส่วนตัวคือร้านอาหารที่สหรัฐอเมริกา ประมาณ 15 ปี เราได้ ปรึกษากับแม่บ้านว่าเราสมควรที่จะ ออกจาก กิจการนี้เพราะว่าได้พบความเหนื่อยล้าและก็ได้สมบุกสมบันมามาก เมื่อปี 2555 ก็เป็นเวลาเดียวกันคล้ายๆว่า ธรรมะจัดสรร ได้พบหมู่มิตรดีคือป้าหมอเอี้ยง นายแพทย์สุภารัตน์องค์พัฒนาวุฒิกุลซึ่งคุ้นเคยกัน ท่านได้มาปรึกษาว่า จะ เชิญอาจารย์หมอเขียวมาสหรัฐอเมริกาให้ความรู้แก่พี่น้องชาวไทยที่นั่น ซึ่งเรามีความปลาบปลื้มปิติยินดีมากเพราะได้ยินชื่อเสียงอาจารย์มานานพอสมควรและก็เคยได้ ไปที่ ชุมนุมพันธมิตร และได้พบอาจารย์แต่ว่าไม่ได้แสดงตัว และเมื่อเดินทางกลับมาเยี่ยมบ้าน เมื่อปี 2500 ต้นปี 2555 ซึ่งขณะนั้นคุณแม่ได้ป่วยเป็นอัมพาต และได้ไปแวะเยี่ยมเพื่อนที่มุกดาหารได้พบกับเพื่อนและเพื่อนได้พูดถึงอาจารย์และก็แนะนำหนังสือให้ ก็เลยมีความสนใจและเมื่อกลับมาเทศสหรัฐอเมริกา และพบกับ ป้าหมอเยี่ยง ก็เลย สนใจและได้เข้าสมัครเข้าค่ายครั้งแรก ที่สหรัฐอเมริกาเป็นค่ายต่างประเทศที่ท่านอาจารย์ได้เดินทางไปที่นั่น ซึ่งเป็นค่ายประวัติศาสตร์มาลงที่เมืองดาลัสเท็กซัสเมืองที่ผมอยู่ ก็ได้ร่วมกันจัดค่ายเข้าค่ายที่นั่นเป็นครั้งแรก ความประทับใจที่ได้ฟังธรรมะของท่านอาจารย์ ได้ซาบซึ้ง และได้ตั้งปฏิฐานว่าจะติดตาม และ ปฏิบัติตาม ยา9 เม็ดและรักษาสุขภาพ ซึ่งตัวเองก็ไม่ได้มี ความเจ็บป่วยหรือด้านสุขภาพมาเลยเพราะเป็นคนแข็งแรง นอกจากมีภูมิแพ้นิดหน่อย ซึ่งเกิดจากอาการ เกสรดอกไม้ที่สหรัฐอเมริกามีมากมีเป็นพิษก็แพ้มีน้ำมูกไหลแล้วก็ตา หลังจากที่เข้าค่ายกลับมาก็ปฏิบัติตามเข้ม ลดละเลิกเนื้อสัตว์ ตามปกติก็ไม่ทานกาแฟไม่กินกาแฟ แล้วก็เรื่องสุราเรื่องเหล้ายาก็ถึงแม้จะเป็นทหารมาก่อนก็เคยดื่มแต่ว่าเมื่อมาอยู่สหรัฐอเมริกาก็ไม่ได้ดื่ม ก็ปฏิบัติตามอาจารย์มา6 เดือนตามคำยากระเม็ด ภูมิแพ้ที่เคยเป็นก็หายไปโดยที่ไม่รู้สึกว่าเป็นยังไง คือไม่ทราบว่าหายไปตอนไหน การปฏิบัติเข้มดื่มน้ำปัสสาวะทุกอย่าง ดื่มน้ำปัสสาวะโดยที่ไม่ลังเลตั้งแต่อยู่ในค่าย ชีวิตได้เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง เป็นครั้งที่สองครั้งแรกก็คือตอนที่ลาออกจากฐานครั้งที่สองคือได้พบอาจารย์ แต่ครั้งนี้เปลี่ยนไปในทาง ธรรมะทางพุทธะเลือกเส้นทางเดินซึ่งได้พูดกับแม่บ้านว่าเส้นทางนี้คือเส้นทางที่เราจะต้องเดินไปแล้วล่ะ หลังจากเข้าค่ายครั้งแรก กลับมาก็ได้ พบปะมวลหมู่มิตรดี ได้จัดค่ายย่อยเพิ่มขึ้น ที่วัดและก็ได้แนะนำผู้ที่สนใจ ต่อมา เมื่อค่ายครั้งที่สอง ที่อาจารย์ไปคือเราเว้นว่าง1 ปีเพราะตอนนั้น ท่านอาจารย์ก็ยังคิดว่า ได้มาวาง หว่านพืชผลที่อเมริกาแล้วจะมีคนติดตามมากแค่ไหนก็ว่างไป1 ปีคือปี 2556 พอปี 2557 ก็ได้จัดค่ายที่ฟลอริดา ผมก็ได้ติดตามไปที่ฟลอริดา ค่ายครั้งนั้นเป็นค่ายที่ ทุลักทุเลก็พอสมควรคือท่านอาจารย์ได้มาลง ที่ดัลลัสแล้วเราก็ได้พัก1 คืนแล้วก็ เดินทางไปฟลอริดาระหว่างทางก็ไปแวะพักที่ ลุยเซียนา คือที่เป็นไร่ของปานิชซึ่งปลูกย่านางให้กับ ญาติธรรมเยอะมากย่านางของท่าน เราก็ได้ย่านางของท่านที่มา ปลูกกระจายไปทั่วสหรัฐอเมริกา หลังจากท่านอาจารย์พักที่ลุยเซียนาประมาณ2 คืนแล้วก็เดินทางต่อไปฟลอริดาระยะทาง 1,600 ไมล์คือประมาณ 2,000 กว่ากิโลนะ ผมก็มีโอกาสได้บำเพ็ญบุญขับรถพาท่านอาจารย์ไป เราต้องค้างคืน1 คืนก่อนจะถึงฟลอริดา หลังจากที่ฟลอริดา เราก็จัดค่ายต่อมาอีก6 ครั้ง เมื่อเข้าค่ายที่ฮิวสตันเป็นครั้งที่3ผมได้รับความไว้วางใจจาก หมู่คณะให้รับเลือกเป็นหัวหน้าผู้รับใช้สหรัฐอเมริกา ซึ่ง ได้ ผมก็ ไม่ค่อยอยากจะรับเท่าไหร่เพราะว่าภาระก็ยังมีแต่เขา ต้องการให้ผู้ที่เสียสละแล้วก็เข้ามา เป็นตัวแทนเชื่อมกลุ่ม ก็เลยได้ รับเป็นหัวหน้าผู้รับใช้ของสหรัฐอเมริกาและต่อมา ครุนิดหน่อย และก็ท่านอาจารย์ได้มอบหมายให้เป็นผู้ดูแลฝ่ายต่างประเทศคือประเทศ ทางยุโรปและก็ออสเตรเลียในฐานะที่สหรัฐอเมริกาได้เป็นกลุ่มใหญ่และเป็นพี่เลี้ยงมาก่อน ในการ เผยแผ่ แพทย์วิถีธรรมของเรา ก็ได้กระจัดกระจายไปทั่วสหรัฐอเมริกาเรามีเครือข่ายประมาณ6แห่งคือที่แคลิฟอร์เนียก็มีที่ลอสแอนเจลิส ซานฟรานซิสโก และที่เท็กซัสมี2แห่งก็คือเมืองดัลลัสเท็กซัสที่ผมอยู่แล้วก็เมืองฮิวสตัน และมีที่โอไฮโอฟลอริดา วอชิงตันดีซี นิวยอร์ก จิตอาสาของเรากระจายไปทั่วสหรัฐอเมริกา ภารกิจของแพทย์วิถีธรรมชมรมแพทย์วิถีธรรมสหรัฐอเมริกาก็ มีการให้ความรู้แก่ชาวต่างประเทศและชาวไทยที่สนใจเข้ามาได้ เข้ามา เรียนรู้กับพวกเรา ผมก็ได้จัดค่ายสัญจรไปที่เมืองต่างๆอย่างที่แคนซัส ซึ่งท่านอาจารย์ที่เป็นเจ้าอาวาสที่วัดวิชิตาแคนซัสท่านได้สนใจและได้เข้ามา เรียนรู้ท่านได้มาพบหมอเขียวที่ลุยเซียนา ชีวิตที่ เรียบง่ายพอเพียงซึ่งเราเข้ามาที่นี่ก็ทำให้เราได้ มีความ เข้าใจ แล้วยิ่งได้มาเข้าที่ภูผาฟ้าน้ำแห่งนี้ ก็ยิ่ง พบกับ มุงมวลหมู่มิตรดี การที่ได้เข้ามาในครั้งนี้ จากสหรัฐอเมริกา ทำให้เรา สามารถที่จะ สานเส้นทางกับท่านอาจารย์ และมวลหมู่มิตรดีทุกคน ต่อ ก็ ถึงเวลาที่ <laughs> หมดเวลาพอดีก็อยากจะพูดมากกว่านี้แต่ก็ ขอขอบพระคุณท่านอาจารย์และก็มวลหมู่ดีครุทุกท่าน ที่ได้ให้เป็นกำลังใจ และขอปณิธานตัวเองว่า จะ สืบสานศาสตร์ของอาจารย์ และก็ให้ความรู้แก่พี่น้องชาวไทยที่อยู่ต่างประเทศและ พี่น้องต่างประเทศทุกท่าน สาธุ
ค่ะขอบพระคุณพี่เพชรแก่นพุทธค่ะเราจะลงมติในเริ่มต้นจากพี่เพชรแก่นพุทธนะคะค่ะ7 ปีที่ ประสบการณ์ที่พี่เพชรแก่นพุทธพูดก็คงไม่ได้ทั้งหมดหรอกใน7 นาทีนะคะแต่ว่าพี่น้องก็ได้ร่วมบำเพ็ญกันมาได้รู้จักกันมาตลอดระยะเวลาของการเป็นหมู่มิตรดีร่วมกันอยู่แล้วนะคะค่ะ ขอมติมีท่านใดคัดค้านการผ่านการศึกษาจบการศึกษาอริยปัญญาตรี7 ปีของพี่เพชรแก่นพุทธยกมือได้เลยค่ะ ไม่มีพี่น้องท่านใดคัดค้านนะคะ ยินดีกับพี่เพชรแก่นพุทธค่ะสำหรับ การศึกษาหลักสูตรอริยปัญญาตรีนะคะ ก็ได้จบลงอย่างสวยงามค่ะ อนุโมทนาค่ะ เชิญลำดับต่อไปเลยค่ะ
มาแขกคุยกันนะ ยังไม่เสร็จมาแขกคุยกัน ติดแล้วมันก็เป็นรอเรือ